เรื่องราวนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าขาเมาส์ขาเผือกก่อนให้นี่ก็ตามสืบกันหนักมากเลยนะคะจากกรณีที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งออกมาโพสต์ข่าววงในถึงคู่รักดาราไฮโซบอกว่าเนี่ยคู่นี้เลิกรากันไปแล้วโดยผู้ใช้ TikTok คนดังกล่าวค่ะได้มีการโพสต์ข้อความสั้นๆแบบสั้นมากๆนะคะเอาไว้ว่าช็อกในช็อกคู่รักนางเอกหน้ากลมแล้วก็ไฮโซ say goodbye โอ้โหเดากันจ้าละหวั่นยากมากๆคุณผู้ชมค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยนะคะเข้ามาคอมเมนต์เดากันยกใหญ่ว่า ฉันรู้ละคู่รักดาราไฮโซคนไหนที่เลิกกันบ้างอาทิบางคนบอกว่าอกับอเหรออกับอมั้งผู้ชายขออภัยค่ะผู้หญิงเขาพูดเป็นในๆแล้วนะได้เวลาแล้วมั้งหลายปีแล้วบางคนก็บอกว่าแต่ฉันว่ามองกับรอนะหรือว่าพอนอเหรอถ้าจะให้เดาว่าอคือใครก็น่าจะเป็นนักแสดงหญิงที่ย้ายมาจากช่อง3เมื่อไม่นานแล้วแฟนเก่าของแฟนนางเนี่ยก็ตัวท็อปช่องหลายสีด้วยชื่อเล่นว่าอเหมือนกัน คุณผู้ชมคะถามว่ายากไหมมันก็ยากอะนะคะแต่ ล่าสุดเพจดังอย่างเจ๊มอย108ไม่ปล่อยให้รอนานอย่างแน่นอนค่ะตามสืบให้อย่างไวเลยโดยมีการมาอัปเดตล่าสุดนะคะผ่านทาง Facebook บอกว่าเรื่องนางเอกหน้ากลมเลิกไฮโซเนี่ยถามตัวกันใหญ่เลยอะถามตัวกันใหญ่เลยนะเกมเป็นเหตุสังเกตได้ยังเลิกไม่ขาดแต่งอนหนักมากจบการรายงานข่าวจะไปเฝ้าหลัวเล่นเกมตายละเอาเป็นว่าเพราะว่างอนกันอาจจะเป็นเพราะว่าเล่นเกมนี่เองผู้ชมคะใบ้ทั้งทีก็ใบ้แค่นี้โอ้โหรอตั้งนานเอาเป็นว่าใครรู้เนี่ยมากระซิบบอกกันหน่อยนะคะเพราะว่าเจ๊แกไม่ยอมใบ้ละเอียดเลยผู้ชมเดายากจริงค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม